ได้มาแล้วครับลาเต้อาร์ตครับนี่แล้วน้องก็ทำเป็นรูปหัวใจให้ผมด้วย น้องบอกว่าเพิ่งหัดทำนะ <laughs> ทำได้กี่วันละ
ทำปกติก็ชงปกติแต่ตอนนี้เพิ่งหัดออนไลน์
อ๋อเป็นมือโอวัลตินนะครับนี่แต่ว่าวันนี้มาเล่นลาเต้อาร์ตให้ผมนะฮะ อืม รสชาติใช้ได้อยู่นะฮะ นมลืมเลย อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้คุยกับน้องที่เขาชงกาแฟให้กับผมเนี่ยสอบถามข้อมูลถึงเรื่องของที่พัก ที่พักที่นี่ราคาเริ่มต้นคืนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเองนะ ถือว่าถูกเลยนะคุณเพราะบรรยากาศโคตรดีแล้วก็ห้องที่เป็นแบบเตียง king size นี่ หนึ่งพันห้าร้อย พร้อมอาหารเช้าด้วยโอ้โหเฮ้ย ไม่แพงเลยครับบรรยากาศดีเราเห็น ไอ้เจ้า ดอยเชียงดาวอยู่ข้างหน้าเลยสวยงามมาก วิวดีบรรยากาศดีไม่แพงไม่สูง อันนี้ แนะนำกันได้เลย ไปครับไปกันต่อเราจะไม่ถึงจุดหมายของเราเลยนะน้ำตก <laughs> จะถึงไหมในวันนี้น้ำตก